อาจารย์ครับ ถ้าเกิดผมมีทุนน้อยประมาณ 300 กว่าบาท 400 เนี่ย ผมจะเทรด Blitz ของ Exnova ได้ไหม คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ ผมก็จะบอกว่าค่อนข้างยาก เพราะว่าเราทุนน้อย เราเดินไม้ได้น้อยนะฮะ มีโอกาสขาดทุนสูง แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีทัวร์นาเมนต์ครับ ซึ่งก็มีเพื่อนหลายท่านนะฮะเขาผันตัวเองจากการเทรดเอากำไรรายวันเนี่ยมาเป็นนักล่าทัวร์นาเมนต์แทน เป็นยังไงนะครับ คืออย่างนี้ครับทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะจัดแข่งทุก 2-3 วันจัดทีเลยนะครับ แล้วใครเนี่ยที่สามารถติดอันดับ 1 ใน 10 1 ใน 15 หรือ 1 ใน 5 เนี่ยก็จะได้เงินรางวัลไปโดยที่ไม่ติดยอด turn ด้วยนะครับ การเข้าทัวร์นาเมนต์เนี่ยแค่ 2 ดอลเองนะฮะหรือประมาณ 70 กว่าบาทครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนท่านนี้เนี่ยมีทุนอยู่แค่ประมาณ 300 กว่าบาทเนี่ยขอแค่ฝากขั้นต่ำได้ครับ คือประมาณ 11 ดอลหรือประมาณสัก 300 เกือบ 400 บาทเนี่ยได้เพื่อนก็เน้นเข้าแข่งทัวร์นาเมนต์เลยครับ เรามีโอกาสชนะได้ไม่แตกต่างกับคนที่มีทุนเยอะกว่าเลยนะฮะเพราะว่าเริ่มต้นที่100 ดอลเท่ากัน ดังนั้นครับถ้าเพื่อนนะฮะมีความรู้เยอะแต่ติดปัญหาที่ทุนน้อยนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นนักล่าทัวร์นาเมนต์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เอาความรู้จากช่องทางต่างๆ เอาความรู้จากช่องนิรนามเทรดเดอร์ เอากลยุทธ์วางแผนการเทรดให้ดีครับ เพื่อนๆก็มีโอกาสติด 1 ใน 5 ติด 1 ใน 15 ก็ได้รับเงินรางวัลได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมถือว่าคนที่มีทุนน้อยเนี่ยการแข่งทัวร์นาเมนต์ก็เป็นช่องทางการหารายได้อย่างหนึ่งนะ